ครับชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับวันนี้ คนที่ ยัง เขาเรียกว่ายังลังเลยังสงสัยอยู่ว่าพิมพ์ บี เนี่ยนะครับเป็นพระแท้หรือเปล่านะครับ คุณดูคลิปนี้คุณน่าจะเข้าใจนะครับว่า ทำไมผมถึง บอกว่าเราไม่ควรทิ้งพระแท้นะครับ เพราะว่าพระแท้เนี่ย มันมีที่มาที่ไปนะครับ มีที่มาที่ไป คือเราเทียบพิมพ์โดยยึดหลักพิมพ์ A เป็นหลักนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเรายึดหลักพระแท้ที่เป็นพิมพ์ A เป็นหลักนะครับ แล้วเราก็เทียบพิมพ์ดูนะครับทุกอย่างมันมีคำตอบของมันนะครับสำคัญที่สุดก็คือมวลสารนะครับสังเกตมวลสารจะมีความเก่านะครับมีความ เขาเรียกว่า เป็นพระที่เกิดจากธรรมชาตินะครับนี่ครับเราต้องดูนะครับ นอกจากพิมพ์ทรงแล้วธรรมชาติของพระมวลสารนะครับเป็นมวลสารหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นลักษณะเรซินนะครับหรือว่าเป็นลักษณะกาวผสมนะครับอันนั้นก็ตีเก๊ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับอ่าต่อไปนะครับ นี่คือเคล็ดลับ การสังเกตพระเก๊นะครับพิมพ์ บี นะครับนี่ให้ดูนะครับ อันนี้มีมีลักษณะให้ดูนะครับสำหรับบางคนที่ ยังดูไม่ออกนะครับว่าของเก๊ดูยังไงสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีสามเส้นนะครับ นี่ พระเก๊ที่เลียนแบบพิมพ์ บี นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ นี่สามเส้นนะครับ เป็นของแท้นะครับของแท้จะมีแค่เส้นเดียว ตรงๆแบบนี้นะครับ นี่ของแท้นะครับ จุดที่สองนะครับของเก๊นะครับ นี่ครับสังเกตเส้นสเกลนะครับเส้นสเกลจะตกไปข้างล่างนะครับ นี่ ถ้าเป็นของแท้จะต้องชนตรงนี้นะครับ นี่ครับสังเกตดูนะครับ ชัดเจนนะครับ จดจำไว้นะครับถ้าไปเจอแบบนี้ก็วางได้เลยนะครับ นี่ครับ สามเส้นวางได้เลย เรามาดู เห็นไหมครับ จะต้องชนตรงนี้นะครับเหมือนกันกับพิมพ์ A นะครับ เห็นไหมครับ ถามว่า